เพื่อนยาก อี พี ที่สี่ หมายความว่า นายจะไม่ยอมให้ไอ้ตัวใหญ่นี่พูด อย่างนั้นใช่ไหม เขาจะพูดก็ได้ หากว่าเขาต้องการจะพูดกับนาย ยอดพยักหน้าน้อยๆให้เลนนี่ เราเพิ่งมาถึง เลนนี่ตอบด้วยเสียงแผ่วเบา เคอรี่จ้องมองเลนนี่ด้วยอาการหยั่งเชิง ต่อไป ถ้าฉันพูดกับนาย นายต้องตอบฉัน พูดจบ เขาก็หันไปทางประตูแล้วเดินออกไป ข้อศอกทั้งสองยังคงกางอยู่เล็กน้อย ยอดมองตามจนเคอรี่ออกไปจนพ้นสายตา แล้วจึงหันมาทางคนปัดกวาด อะไรไปหนักหัวกระบาลมันหรือไง เลนนี่ไม่ได้ทำอะไรให้มันสักหน่อย แต่เท้าหันไปมองที่ประตูอย่างระแวดระวัง เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครยืนฟังอยู่ เขาเป็นลูกเจ้านาย เขาพูดเสียงเบาๆ โคลีเป็นคนชอบต่อยตี เคยขึ้นชกมาแล้ว เป็นนักมวยรุ่นไลท์เวท เขาชอบชกต่อยก็เป็นเรื่องของเขา ยอดว่า แต่อย่าได้มาพานกับเลนนี่ เลนนี่ไม่เคยไปทำอะไรเขา ทำไมเขาต้องทำตัวเป็นศัตรูกับเลนนี่ด้วย คนกวาดพื้นอธิบายว่า ฉันจะบอกอะไรกับนายนะ โคลี่ก็เหมือนกับคนตัวเล็กทั้งหลายนั่นแหละ เขาเกลียดคนตัวใหญ่ เขามักจะมีเรื่องต่อยตีกับคนตัวใหญ่อยู่เป็นประจำ คนประเภทนี้ก็มักจะเป็นอย่างนี้แหละ เพราะว่าเขาตัวไม่ใหญ่เท่าคนอื่น นายเองคงจะเคยเห็นว่าคนตัวเล็กมักจะชอบต่อยตี จริงไหม แน่นอน ยอดว่า ฉันเคยพบเห็นคนตัวเล็กที่ทรหดมามากต่อมาก แต่ว่าเคอรี่ได้มาหาเรื่องระรานกับเลนนี่เป็นอันขาด เลนนี่เป็นคนที่ไม่ชอบต่อสู้ก็จริงอยู่ แต่ไอ้เด็กอ่อนหัดอย่างเคอรี่นี่คงต้องเจ็บตัวแน่ หากว่าพยายามมาตอแยกับเลนนี่ โคลี่เป็นคนว่องไว คนปัดกวาดกล่าวยังไม่สู้จะแน่ใจนะ แต่ฉันไม่เคยคิดอย่างนั้นเลย หากว่าเคอรี่กระโจนเข้าใส่คนที่ตัวใหญ่กว่า และคว่ำไอ้หมอนั่นลงไปได้ ทุกคนก็จะยอมรับว่าเคอรี่เล่นตามกติกา แต่หากเขาทำอย่างเดียวกันนั้น แล้วตัวเองกลับเป็นฝ่ายคว่ำลงไป ทุกคนก็จะพูดว่า ไอ้คนตัวใหญ่นั้น ควรจะเจอกับคนตัวเท่ากัน บางที คนพวกนั้น ก็จะกรูเข้าไปลุมฟัดไอ้คนตัวใหญ่ ฉันรู้สึกว่าไม่ค่อยยุติธรรมนะ และดูเหมือนว่า โคลี่จะไม่เคยเปิดโอกาสให้กับใครมาก่อน
สายตาของยอดจับจ้องอยู่ที่ประตู เขาเอ่ยขึ้นอย่างรวบรัดตัดบทว่า ถึงยังไงเขาก็ควรอยู่ให้ห่างจากเลนนี่ เลนนี่ไม่ใช่นักสู้ก็จริง แต่เขาก็แข็งแรงและว่องไว รวมทั้งไม่รับรู้กติกาใดๆทั้งสิ้น เขาตรงไปที่โต๊ะสี่เหลี่ยม นั่งลงบนลังไม้ รวบไพ่บางส่วนที่อยู่บนโต๊ะขึ้นมาสับ ชายชรานั่งลงบนลังไม้อีกลัง
อย่าบอกเคอรี่นะ ว่าฉันเล่าอะไรให้นายฟัง เขาคงจะเอาเรื่องฉันแน่ เขาคงไม่เพียงแต่ด่าว่าเท่านั้น คงจะไล่ฉันออกด้วย เพราะว่าเขาเป็นลูกเจ้านาย
ยอดตัดไพ่ หมายขึ้นมาดูทีละใบทีละใบแล้วทิ้งรวมเป็นกอง เขาเอ่ยขึ้นว่า ไอ้เคอรี่บัดซบคนนี้ จะไม่ไปใส่ใจอะไรมันนักหรอก
ฉันเองก็เหมือนกัน
คนกวาดพื้นว่า
เขาเพิ่งแต่งงานเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนี่เอง หล่อนพักอยู่ในเรือนของเจ้านาย ดูเหมือนว่า ตั้งแต่แต่งงานแล้ว โคลี่ก็ยิ่งโอหังมากขึ้นกว่าก่อน
ยอดพูดเสียงคำรามว่า คงอยากจะอวดเมียกระมัง คนกวาดพื้นรู้สึกสนุกกับการนินทามากยิ่งขึ้น
นายเห็นมือซ้ายที่สวมถุงมือเอาไว้ใช่ไหม
เออ ฉันเห็น
ในถุงมือนั้นใส่วาสลีนเอาไว้ด้วยนะ
วาสลีนใส่ไว้ทำห่าเหวอะไรกัน
จะบอกอะไรกับนายนะ โคลี่พูดว่าจะถนอมมือข้างนั้นให้นุ่มสำหรับเมียของเขา
ยอดยังคงนั่งถอดผ้าอย่างตั้งอกตั้งใจ เรื่องสกปรกแบบนี้ก็มีด้วย เขาว่า ชายชรารู้สึกมั่นใจยิ่งขึ้นที่สามารถดึงเอาถ้อยคำเยาะยันออกมาจากปากของยอดได้ เวลานี้เขารู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยแล้ว และพูดด้วยความไว้วางใจมากขึ้นว่า
อีกไม่นานนายก็จะได้เห็นเมียของเขา
ยอดตัดและถอดผ้าอยู่คนเดียวอย่างขรึมขรึม สวยไหม เขาถามยังไม่ค่อยจะใส่ใจนะ
สวย สวยสิ แต่ว่า
แต่ว่าอะไร เขายังคงใส่ใจอยู่กับไพ่
หล่อนชอบเล่นหูเล่นตา
ฮะ แต่งงานได้สองอาทิตย์ก็เที่ยวเล่นหูเล่นตากับคนอื่นแล้วหรือ คงจะเป็นเหตุนี้กระมังที่ทำให้เคอรี่ทุรนทุรายนะ
ฉันเห็นหล่อนให้ท่าสลิม สลิมเป็นคนขับรถมา เขาเป็นคนดีมากในกลุ่มคนงานขนข้าว สลิมไม่จำเป็นต้องสวมรองเท้าบูทส้นสูงเลย ฉันเห็นหล่อนให้ท่าสลิม แต่โคลี่ไม่รู้ และหล่อนก็ยังให้ท่าคาสันอีกด้วย
ยอดแซงทำเป็นว่าเขาไม่สู้จะสนใจในเรื่องเหล่านี้นะ ดูเหมือนว่าเราจะมีแต่เรื่องสนุกสนานกันทั้งนั้นเลยนะ คนปัดกวาดลุกขึ้นจากลังไม้
รู้ไหม ฉันคิดยังไง
ยอดไม่ได้ตอบคำถาม
ฉันคิดว่าเคอรี่แต่งงานกับผู้หญิง อืม สัมสอน
เขาไม่ใช่คนแรกที่ทำอย่างนี้ ยอดว่า มีผู้ชายอีกมากมายที่ทำอย่างนี้ ชายชราก้าวเดินไปที่ประตู สุนัขแกงงอมของเขางอหัวขึ้นมองไปมองมาและลุกขึ้นลากสังขารตามไปอย่างทรมาน
ฉันจะต้องไปเตรียมอ่างน้ำไว้ให้พวกนั้น อีกสักครู่พวกคนงานก็คงกลับมา นายสองคนมาขนข้าวบาเล่ใช่ไหม
ใช่
นายคงไม่เล่าเรื่องที่ฉันพูดมานี่ให้เคอรี่ฟังนะ
แน่นอน
นายคอยดูก็แล้วกัน แล้วนายจะเห็นว่าหล่อนเป็นผู้หญิงหลาดหรือเปล่า
พูดจบแต่เท้าก็ก้าวออกประตูไป เดินเข้าไปสู่แสงที่แผดจ้าของดวงอาทิตย์ ยอดค่อยๆเรียงไพ่ลงอย่างใช้ความคิด เวลานี้ลำแสงสี่เหลี่ยมของดวงอาทิตย์ เสียงกรุ้งกริ้งของโซ่ลากกับเสียงออดแอดของเพลาที่รับน้ำหนักไว้จนหนักอึ้งดังมาจากด้านนอก ไกลออกไปมีเสียงตะโกนเรียกชัดเจนขึ้นว่า เฮ้ยไอ้คนเลี้ยงม้าไอ้คนเลี้ยงม้าโว้ย แล้วก็ตามด้วยไอ้มืดมัวไปมุดหัวอยู่ที่นรกไหนกันวะ ยอดจ้องมองไพ่ที่วางเรียงอยู่ เขารวบเข้ามารวมกันแล้วหันไปทางเลนนี่ ซึ่งเวลานี้นอนจ้องมองเขาอยู่บนเตียง ฟังนะเลนนี่ ฉันรู้สึกกลัวๆอยู่ว่าที่นี่ดูจะไม่ค่อยน่าไว้ใจนะ เคอรี่อาจจะทำให้แกต้องยุ่งยากเดือดร้อน ฉันเคยเจอคนประเภทนี้มาแล้ว เขาคงต้องหาเรื่องลองเชิงกับแกแน่ เขาก็ต้องหาทางข่มขู่แล้วก็ฟาดปากแกในทันทีที่มีโอกาส ในตาของเลนนี่ฉายแววตื่นกลัว
ฉัน จะไม่อยากมีเรื่องเดือดร้อนเลยนะ
เขาพูดเสียงละห้อย
แกต้องไม่ปล่อยให้เขาฟาดปากฉันนะยอด
ยอลุกขึ้นยืน เดินเข้าไปหาแล้วนั่งลงบนเตียงของเลนนี่ ฉันเองก็เกลียดไอ้คนบัดซบแบบนี้ เขาว่า ฉันเจอคนประเภทนี้มามากแล้ว แล้วก็อย่างที่ตาแก่นั่นว่า เคอรี่คงจะไม่ยอมพลาดโอกาส เขาจะต้องเป็นฝ่ายชนะเสมอ เขาใช้ความคิดชั่วครู่ หากว่าเขามาตอแยกับแก เราก็อาจจะต้องเดือดร้อน ระวังอย่าทำอะไรผิดพลาดก็แล้วกัน เพราะเขาเป็นลูกเจ้านาย ฟังนะเลนนี่ แกจะต้องพยายามหลีกเขาให้ไกล ได้ไหม ไม่ต้องพูดกับเขา หากบังเอิญเขาเข้ามาในนี้ แกก็หนีไปอยู่เสียที่มุมห้อง แกจะทำได้ไหม
ฉันไม่อยากให้เกิดเรื่องเดือดร้อนเลย
เลนนี่คล่ำครวญ
ฉันไม่เคยไปทำอะไรเขาเลยนะ
คงจะไม่เป็นผลดีกับแกแน่ หากว่าเคอรี่อยากจะหาเรื่องชกต่อยขึ้นมา แกจะต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเขา แกจำได้ไหม
ได้สิยอด ฉันจะไม่พูดอะไรเลยสักคำ
เสียงของกลุ่มคนงานขนข้าวที่เพิ่งกลับมาถึงดังขึ้นกว่าเดิม เสียงกีบไม้เหยียบย่ำลงบนพื้นดินแข็ง เสียงเสียดสีของห้ามล้อ และเสียงกลุ้งกลิ้งของโซ่ล่าม เสียงคนงานตะโกนร้องเรียกกันไปมา ยอดนั่งอยู่บนเตียงข้างๆเลนนี่ ขมวดคิ้วใช้ความคิด เลนนี่ถามก็ยังคลาดคลาดว่า
แกไม่ได้โกรธใช่ไหมยอด
เปล่า ฉันไม่ได้โกรธแกหรอก ฉันโกรธไอ้บัดซบเคอรี่นั่น ฉันหวังว่าเราคงจะเก็บเงินกันได้สักก้อน อาจจะสักร้อยเหรียญ สุ้มเสียงของเขาหนักแน่นขึ้น แกพยายามหลีกให้ห่างจากเคอรี่เอาไว้นะเลนนี่
แน่นอนยอด ฉันจะไม่พูดอะไรเลยสักคำ
อย่าให้มันมาหลอกล่อแกได้ล่ะ หากว่าไอ้บัดซบนั่นจะฟาดปากแก ก็ปล่อยให้มันทำไป
ให้มันทำอะไรหรือยอด
ช่างเถอะช่างเถอะ แล้วฉันจะบอกแกเองว่าเมื่อไหร่ ฉันเกลียดไอ้คนบัดซบแบบนี้นะ ฟังนะเลนนี่ หากว่าเกิดเรื่องเดือดร้อนขึ้นมาแล้วก็ แกจำได้ไหมว่าฉันบอกแกว่าทำยังไง เลนนี่ยกข้อศอกขึ้น ใบหน้าบิดเบี้ยวขณะใช้ความคิด แล้วสายตาของเขาก็เบนมาที่ใบหน้าของยอดด้วยแววตาเศร้าๆ หากว่าฉันก่อเรื่องเดือดร้อนขึ้นมาอีก แกจะไม่ให้ฉันเลี้ยงกระต่าย ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น แกจำที่ที่เราค้างแรมกันเมื่อคืนได้ไหม ตรงริมน้ำนั่นไง ใช่ ฉันจำได้ ฉันจำได้แน่นอน ต้องไปที่นั่น แล้วก็ซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ ซ่อนตัวอยู่จนกว่าฉันจะตามไปหาแก อย่าให้ใครเห็นแก ซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ริมน้ำนั่น ไหนลองท่องดูสิ ซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ริมน้ำ ซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ริมน้ำ หากว่าเกิดเรื่องเดือดร้อนขึ้นกับแก หากว่าเกิดเรื่องเดือดร้อนขึ้นกับฉัน เสียงห้ามล้อดังเสียดแก้วหูขึ้นที่ข้างนอก แล้วก็ตามด้วยเสียงร้องตะโกน ไอ้คนเลี้ยงม้า ไอ้คนเลี้ยงม้าโวย ยอดพูดต่อไปว่า ท่องไว้เลนนี่ แกจะได้ไม่ลืม ทั้งสองเงยหน้าขึ้น เมื่อลำแสงสี่เหลี่ยมที่ส่องเข้ามาทางประตูถูกขวางกั้นเอาไว้ หญิงสาวผู้หนึ่งกำลังยืนมองเข้ามาข้างใน หล่อนทาริมฝีปากแดง ขอบตาละเลงจนเป็นวงกว้าง ใบหน้าแต่งไว้จนเข้ม ทาเล็บสีแดง ผมเผ้าดัดม้วนเป็นหลอดเล็กๆเหมือนไส้กรอก หล่อนสวมเสื้อผ้าอยู่กับบ้าน เป็นชุดกระโปรงผ้าฝ้าย สวมรองเท้าแตะสีแดงที่ประดับด้วยขนนกกระจอกเทศสีแดง ซึ่งตามเป็นช่อดอกไม้ ฉันกำลังตามหาเคอรี่อยู่ หล่อนพูดเสียงขึ้นจมูก ยอดเบิร์นหน้าไปจากหล่อน แล้วจึงค่อยหันกลับมา เขาเข้ามาในนี้ เมื่อสักครู่นี้ ต่อออกไปแล้ว อ้อ หล่อนเอามือทั้งสองไขว้หลัง เอนตัวพิงวงกตประตู ร่างของหล่อนจึงโยกมาข้างหน้าเล็กน้อย นายสองคนเป็นคนงานใหม่ที่นี่ เพิ่งมาถึงใช่ไหม ใช่ สายตาของเลนนี่เคลื่อนลงมาจับจ้องอยู่ที่เรือนร่างของหล่อน แม้ดูเหมือนว่าหล่อนไม่ได้มองดูเลนนี่ แต่หล่อนก็ออกจะวางท่าอยู่บ้าง หล่อนมองดูเล็บของตัวเองและพูดต่อไปว่า บางทีเคอรี่ก็จะเข้ามาในนี้ ยอดตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชา แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่ที่นี่ เมื่อเขาไม่อยู่ที่นี่ ฉันว่าฉันควรจะลองไปตามหาที่อื่นดู หล่อนพูดด้วยน้ำเสียงขี้เล่น เลนนี่จ้องมองดูหล่อนอย่างเคลิบเคลิ้ม ยอดเอ่ยขึ้นว่า ถ้าผมพบเขา ผมจะบอกเขาว่าคุณกำลังตามหาเขาอยู่ หล่อนยิ้มอย่างมีจริตจักร้าน พลางบิดตัวไปมา คงไม่มีใครว่าอะไร ที่ฉันเข้ามาตามหาเขา หล่อนว่า พอดีกับมีเสียงฝีเท้าเดินมาทางด้านหลัง หล่อนจึงหันไปดู นี่ สลิม หล่อนร้องเรียก เสียงของสลิมดังผ่านประตูเข้ามา สวัสดีคนสวย ฉันกำลังตามหาเคอร์ลี่อยู่จ้ะซิลิม คุณไม่ต้องมาเสียเวลาตามหาให้ยากสักบากหรอก ผมเห็นเขากลับเข้าไปในบ้านแล้วล่ะ หล่อนรู้สึกหวาดหวั่นขึ้นมาในทันทีทันใด ฉันจะไปแล้วนะพ่อหนุ่ม หล่อนร้องเข้าไปในโรงเรือนแล้วรีบผละไป ยอดหันมาทางเลนนี่ พระเจ้า ทำไมหล่อนช่างดัดจริตเหลือเกิน เขาพูดขึ้น หล่อนสวยดีนะ เลนนี่พูดเป็นเชิงแก้ต่าง และจ้องมองตำแหน่งที่หล่อนยืนอยู่เมื่อสักครู่นี้ โอ้ หล่อนสวยจัง พลางยิ้มอย่างชื่นชม ยอดสะบัดหน้าหันกลับไปมอง แล้วจับหูของเลนนี่ปิด ฟังนะเจ้างับ ยอดเอ่ยขึ้นอย่างเกลี้ยกล่อม แกอย่าได้ไปมองดูนางผู้หญิงคนนี้เป็นอันขาด ฉันเองก็จะไม่ไปสนใจว่าหล่อนจะพูดหรือทำอะไร ฉันเคยพบเห็นอันตรายประเภทนี้มาก่อนแล้ว แต่ไม่เคยเห็นเหยื่อที่จะล่อให้ติดคุกติดตารางได้เลวร้ายอย่างหล่อนมาก่อน อย่าเข้าไปใกล้หล่อนเป็นอันขาด